ทาแทนรองพื้นได้เลยทาออกงานทาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ปกปิดดีจริงๆเกลี่ยง่ายทาง่ายนะคะ ช่วยในเรื่องของสิวได้ดีนะคะ ผิวมันจะดู up ขึ้นมันดู bright ขึ้นมันดูไม่โทรมนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะขวัญมา review ซี ซี Cream จากแบรนด์ Cathy Doll นั่นเองนะคะ มาทั้งหมด สาม สูตร สาม แบบแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาเป็น ซี ซี ลายเสือในตำนานค่ะทุกคน ซึ่งปกติเวลาขวัญตอบคำถามใน Instagram ในเพจอะไรพวกเนี้ยก็จะมีคนถามมาเลยว่าให้แนะนำ ซี ซี Cream หน่อยอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากว่าในช่วงเนี้ยขวัญไม่ได้ใช้ ซี ซี Cream เลยนะคะขวัญจะใช้เป็นรองพื้นหรือเป็นแป้งพับผสมรองพื้นอะไรอย่างงี้ไปนะคะ ด้วยความที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้การปกปิดเราต้องไปงานอะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึงรองพื้นใช่ไหมแต่ทีนี้ขวัญจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่า ซี ซี Cream ยุคนี้เขาพัฒนาไปไกลมากแล้วแล้วขวัญก็เองก็แอบว้าวนะคะว่าเฮ้ยเนื้อมันดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละสูตรเนื้อเป็นยังไง texture เป็นยังไงนะคะแล้วก็แตกต่างกันยังไงค่ะจุดเด่นอย่างแรกเลยนะคะที่ขวัญชอบนะคะคือทั้งหมด สาม สูตรเนี้ยนะคะเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะช่วยปกป้องผิวจากทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะแล้วก็เป็นเนื้อ ซี ซี Cream ที่ขวัญว่าทำเนื้อมาดีมากเลยนะคะแบบซองแบบนี้ เจ็ดมิลลิลิตร นะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า บาทนะคะขนาดนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะก็จะราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะทุกคนเป็นหลอดที่ใช้ได้นานเลยขนาดก็คือเยอะมากนะ ห้าสิบมิลลิลิตร นี่ก็คือเยอะกว่ารองพื้นหลายๆแบรนด์เลยนะคะซึ่งเขาก็จะแตกต่างกันที่เนื้อการปกปิดนะคะเดี๋ยวขวัญจะมาเทียบให้ดูทั้งสามสีสามสูตรนี้ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวเริ่มเลยสูตรแรกนะคะสูตรสีชมพูนะคะซึ่งเป็นสูตรแรกของทางแบรนด์เลยนะคะเป็น Cathy Doll ซี ซี Cream Speed White เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะตัวนี้เป็นสูตรอัพผิวใสนะคะจะเน้นผิวกระจ่างใสทันทีที่ทาเลยนะคะเขามีทั้งหมดสี่เฉดสีนะคะสูตรนี้ก็จะเน้นเรื่องความเบาความฉ่ำนะคะแล้วก็แนบผิวสุดๆเหมือนไม่ทาอะไรเลยนะคะผิวจะผ่องๆค่ะไม่ได้เน้นปกปิดมากนะขวัญว่าเนื้อตัวนี้ดีนะคะทาง่ายนะคะแล้วครีมอะไรก็จะแตกตัวเป็นน้ำแร่นะคะขวัญว่าทาได้เหมือนเป็นแบบสกินแคร์ได้เลยนะทุกคนคือมันบางมากจริงแต่ว่าพอทาเสร็จแล้วว่าผิวมันจะดู up ขึ้นมันดู bright ขึ้นมันดูไม่โทรมนะคะอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ขวัญว่าเออดีมากใช้งานง่ายนะคะต่อไปนะคะเป็นสูตรสีม่วงนะคะ Cathy Doll ซี ซี Cream Speed Cover เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะเป็น ซี ซี สีม่วงที่เน้นเรื่องของการปกปิดนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปกปิดให้ coverage ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะทุกคนช่วยปกปิดพวกรอยดำสิวรอยคล้ำใต้ตานะคะที่สำคัญคือเขามีสามเฉดสีนะคะที่ค่อนข้างต่างกันนะคะสีขาวสีกลางแล้วก็สีค่อนข้างเข้มหน่อยนะคะตัวนี้คือขวัญรู้สึกว่าเนื้อเขาเนี่ยมีความปกปิดใช่ไหมแล้วก็ช่วย cover พวกรูขุมขนได้โอเคด้วยนะคะส่วนตัวขวัญใช้สีเบอร์หนึ่ง Light Beige นะคะซึ่งเป็นสีที่ขวัญว่ามันไม่ได้เหลืองมากนะคือโอเค undertone มันเป็นสีเหลืองนะแต่มันไม่ได้เหลืองเกินแล้วก็ไม่ได้ชมพูด้วยขวัญว่าทาง่ายหน้าไม่เทานะคะแล้วก็เหมาะกับคนที่อยากได้ feel รองพื้นแต่ไม่ได้อยากให้ดูแบบหนาหนักตัวนี้จะสบายผิวแต่ว่าปกปิดคล้ายรองพื้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Cathy Doll ซี ซี Cream Anti Acne เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ หรือว่า ซี ซี Cream สีเขียวนั่นเองค่ะ จะเป็นสูตรคุมมันไกลสิวค่ะทุกคน เป็นเนื้อที่ไม่ได้ปกปิดอะคือขวัญรู้สึกว่าตัวเนี้ยปกปิดน้อยที่สุดเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ช่วยทำให้สีผิวของเราดูสม่ำเสมอขึ้น เนื้อเบาบางที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เด่นในเรื่องของส่วนผสมที่เหมือนสกินแคร์ค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีส่วนผสมนะคะ จากตัว cica ใบบัวบกโรสแมรี่ zinc พี ซี เอ บี เอช เอ ดอกคาโมไมล์แล้วก็ พี เอช เอ นะคะ ที่ขวัญรู้สึกว่าใส่มาช่วยในเรื่องของสิวได้ดีนะคะ สามารถใช้ควบคู่กับสกินแคร์รักษาสิวได้ก็จะเหมาะกับน้องๆวัยเรียนที่เฮ้ยอยากแต่งหน้าไปโรงเรียนแต่ไม่ได้อยากดูโป๊ไม่ได้อยากดูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทารองพื้นเราทาซีซีมาตัวนี้ก็คือเนื้อบางมากนะคะ และที่สำคัญคือยังช่วยในเรื่องของสิวได้ด้วยค่ะถ้าถามขวัญว่าขวัญชอบสูตรไหนมากที่สุดนะคะ ขวัญจะชอบสูตรสีม่วงมากที่สุดนะ เป็นรุ่น Cream Speed Cover นะคะ ขวัญจะใช้เป็นเบอร์หนึ่ง Light Beige นะคะ เดี๋ยวขวัญจะลองทาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าทาบนหน้าจริงครึ่งหน้าเทียบกับไม่ได้ทาเป็นยังไง เพราะว่าขวัญอะเป็นคนที่มีพวกรอยสิวต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องการการปกปิดแบบใต้ตาคล้ำอะไรอย่างงี้เนาะ สูตรนี้ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าเนื้อเขาบางเบาแล้วก็ช่วยปกปิดได้ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูเลยนี่นะเดี๋ยวขวัญจะลองทาให้เพื่อนๆดูนะ จริงๆแล้วขวัญรู้สึกว่าทาด้วยฟองน้ำก็ได้หรือทาด้วยมือก็ได้นะคะ แต่ขวัญรู้สึกว่าทาด้วยมืออ่ะมันก็เนียนแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นซีซีด้วยอ่ะมันทาง่ายแล้วมันก็แนบผิวดีนะคะ มันไม่ได้หนาเกินนะ แต่ว่าพอทาลงไปแล้วรู้สึกว่ามันปกปิดได้ดีเลยนะ หรือเพื่อนๆจะลองใช้กับฟองน้ำก็ได้นะคะ เดี๋ยวขวัญลองใช้กับฟองน้ำให้ดู ให้ดูการปกปิด คือมันเบาสบายผิวเลยอะขวัญลองใช้มาสองสามครั้งแล้วนะ ขวัญรู้สึกว่าเป็นซีซีที่ทำเนื้อมาดีมากอะมันไม่ได้เหนอะหนะเกินไปนะ ขวัญมีความแบบคิดฝังใจตัวเองอะว่าซีซีอะมันจะต้องเหนอะหนะใช่ไหม เพราะว่ามันมีแบบสารบำรุงอะไรเยอะ แต่ตัวเนี้ยเออทาง่ายเลยนะคะ ให้ดูเทียบหน้าฝั่งที่ทากับไม่ทานะคะ การปกปิดมันก็จะประมาณนี้เลย คือมันเหมือนเราทาพวกรองพื้นเนื้อบางๆนะคะ แต่ว่ามันสบายผิวกว่ารองพื้นเยอะเลยนะคะนี่นะคะคือการทาครึ่งหน้านะคะด้วย ซี ซี Cream Speed Cover นะคะของ Cathy Doll มันทาฝั่งนี้นะทุกคนจะเห็นว่าความสว่างเนี่ยถือว่าโอเคนะ แต่ว่าสีของเขามันจะเป็น undertone ที่ค่อนข้างเหลืองนิดนึงนะ แต่มันก็ไม่ได้เหลืองเวอร์จนขวัญใช้ไม่ได้นะคะ ขวัญว่ามันยังฟิตกับสาวไทยส่วนใหญ่ที่มี undertone เหลืองนะคะ ทาง่ายมันก็จะไม่เทาด้วยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะลองแต่งหน้าให้แบบครบทุกส่วนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู finish look นะคะว่าสุดท้ายแล้ว overall ออกมาเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น finish look นะคะที่ได้จาก Cathy Doll นะคะ ตัวนี้เป็น ซี ซี Cream Speed Cover นะคะ อย่างที่ขวัญบอกไปนะคะ ตัวนี้คือมันให้การปกปิดที่ดีมาก ขวัญว่าทาแทนรองพื้นได้เลย ทาออกงาน ทาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ปกปิดดีจริงๆ อันนี้คือขวัญไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะทุกคน ตรงพวกรอยสิวต่างๆอะไรก็คือไม่ได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยจะไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเฮ้ยหนาเตอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้บางมาก ถ้าเกิดใครที่ชอบบางมากๆนะก็จะเน้นเป็นสูตรสีเขียวหรือสีชมพูนะคะ ตัวนี้ด้วยความที่มันมี coverage ที่มากขึ้นนะคะ มันก็จะมีความแบบเพิ่มนิดนึง เพิ่มเนื้อความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังเกลี่ยง่ายทาง่ายนะคะ จากที่ขวัญลองมา สองสาม รอบแล้วขวัญพบว่ามันไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ติดทนค่อนข้างดีมากๆเลยนะ มีหลุดแค่ตรงปลายจมูกที่เวลาเราโดนหน้ากากอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เรื่องคุมมันขวัญมองว่ากลางๆนะ ตัวนี้ไม่ได้คุมมันทั้งวันขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราพ่นสเปรย์น้ำแร่ลงไปแล้วเราเอาทิชชู่ซับเนี่ย ผิวหน้าก็กลับมาดู fresh เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเราจะซับมันอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้สึกว่า makeup ขยื่นหรือเป็นคราบเป็นหนาๆเตอะๆอย่างเงี้ยคือไม่เป็นนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองดูกันได้นะคะ นี่ก็เป็นสูตรที่ขวัญชอบ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ต้องการปกปิดมาก ไม่ได้ถึงขั้นไปงานเป็น everyday look ก็ตัวนี้ก็ทาบางได้ แล้วก็แต้มเฉพาะจุดตรงที่เรามีปัญหาก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบงานผิวสุดๆเลย ไม่ได้ต้องการการปกปิดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แนะนำเป็นสูตรสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะ ก็จะตอบโจทย์กว่าเนาะ ใครที่สนใจนะก็ไปลองหาซื้อได้ราคาเขาน่ารักมากทุกคนคือร้อยกว่าบาทเองนะคะ ซื้อได้ที่ Beautrium แล้วก็ Eveandboy เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย